สบายดีทุกคนวันนี้มาพบพ้อกับดาวอีกเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็คือเก้าพี่น้องไงลงทงลงท้าคือเก้าลงหนองวันนี้นั่น อากาศก็สีหนาวๆนิดหน่อยนึง แต่ว่าสิมาซ่อนกุ้งอยู่หนองพี่น้องเลย หาดาวบ่ได้ลงเองเด้อเฮ้ยเอ้ยลง อันดาวนะอยู่กับหลานน้อยอยู่นั่นทางนี้ ก็เลยบ่ได้ลง ลุ้นนำกันพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ลงหนองซ่อนกุ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันว่ามันสิถือหรือบ่ ได้ยินเขาว่าว่ามาซ่อนในนะกุ้งหลายหลายมีแต่ตัวใหญ่ๆว่ะ ก็เลยมาลองเบิ่ง <laughs> มาลองเบิ่งหักดาวก็บ่ได้ลงนะเอ้ยเอ้ยลง นี่เพราะว่าลาวอยู่นอยู่นำลานน้อยนี่ ก็เลยบ่ได้ลง มาแล้วมาแล้ว ลมก็แห้งแห้งอยู่กลางทงก็ได้ บ่ถึกซ้ำ ถึกอันบ่หลาย
อืมยากเลาะขึ้นไปเบื้องข้างเหนือขอกุ้งเสยเยอะอยู่
อืมตัวเยอะอยู่
อืม
อ่ะกุ้งหอยเก็บมาหมดอ่ะ
ทื่อแล้วจำนี่ ทื่อบ่ทำนี่นะแม่ไหนบ่ดื้อมันบ่ได้จะโตเนาะ
อืมแม่นแหละถืออยู่ <laughs> ชะอ่อนเสียงหู
อยู่
นี่นี่นี่
มันบ่มีปลาซิวลูกแม่งอะนะอันนี้เนี่ย
มาทำอีกก็สิได้ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าได้อยู่ อันนี้วันที่สอง เออช้อนกุ้งได้ป่าหมานแหละ <laughs> ปลาเข่งตัวหนึ่ง ได้ลาอยู่นี่เด้อ แวบเด้ กุ้งเด้
ไล่ลาหากู
เห็นไป
ป้าผู้ นี่ทะเลที่เอาเจอเซอร์ลี่โอ้
เออ ขี้ตมถือป้าไม่ได้สนใจ
โอ้ บ่คงมาแล้วนี่หว่าแม่
เอาขี้ตมเสื้อกันแล้วพี่น้องเลย ผู้ซ้อนกัน นี่ กุ้งก็ตัวใหญ่อยู่ได้
ปลาปิ่งจับเองเลย นี่ได้ปลาปิ่ง
อันนี้ ได้ปลาเข่งไป
ว่าเห่าเห่านี่ด่างเป็นมือ
นี่ <laughs> ปลาที่สองก็ได้แต่ซ้ำนี้พี่น้องเอ
มาอันนั้นน่ะจะรูดที่แล้ว
้ย เอ็นเนเลอร์เขาจะวาวเฮ้อแบบนี้นะ อ่าพรุ่งนี้ก็จะปล่อยวาวจับทั้งเลย
จับถุง จับจับไม้มัน
จับนี่บ่ หืม จับไหมนี่
จับไม้มันเออ กำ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 คอไม้มัน
เออไปไปไป
เอาเห็นมันเลย ว้าวนักการเนี่ยบ่เลย เดินเดินว่างเดินว่าง
ค่ะพี่โล ไม่ได้ค่ะได้ไปไป ได้ป่ะ หลานก็จะปล่อยวาวพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามือกองมาจับวาวเฮ้ยนี่นะปูปูแล่นไปปูเลยไปบ่ไปไปเลยขึ้นแล้วพี่น้องพูดโอ้ยวาวหนักคางไปแล้วไปแล้ววาวบอกก๊อปปี้ไปแล้วพูนโอ้ยจะบ่เห็นเลยบัดนี้
คุณล่ะ
โอ้เห็นแต่ห่างปุ๊
เออ
วาวหนักคาง
รอนะข้าง
มันหนักข้างๆ
เอองงเงงงงเงงงเงอยู่
โอ้ไปแล้วแค่เมฆปูชุดเจออะไรบ่เพลงเลยบ่เห็นแต่ห่างมันจ้านะเห็นแต่ห่าง
จับถีบซะนะ
แวบแวบแวบอยู่เทิงไป
ลงไปได้ตุ้มๆป้าป้ามาล่องน้ำ <laughs> โคตรเน่านี่ก็ได้โอ้ยจะโสดไอ้สิบเลยนะโอ้ยว่าผู้นี้ได้ด่างแน่มาสิ
อย่าปล่อยวาวกันมาเบิ่งซ่อนกุ้งต่อบัดนี้อ่าถึงอีเลยปลาเข่งกันนะหมานเนาะหมานป่าซ้ำนี้แหละมาซ่อนกุ้งก็ได้ป่าซ้ำเลย
ว้าวจบนะ
อยู่เทิงไปละ
เอออยู่ดอกผม
กุ้งกระถืออยู่เด
เห็น
มีอยู่พี่น้อง
เห็นถืออยู่เห็นบนหูกระตาบนหูกระตา
<laughs>
เจ้าตาบ่ลูก
เอา กระเทอะอยู่
เห็นมันที่ลงพื้นมันเออ
นี่ตัวใหญ่อยู่เด้ลายบ่ลายเสียบ่ได้วะ
ได้เยอะ
หาบ่โทษก้นกระตาเลยน้อยสามบาทเลย
โยโอ้กระตานี่
<laughs> กระตาใหญ่ นี่แล้วแล้ว
และมื้อนี้นะบ่ได้ก้นเท่านั้นน่ะ
ปูน่ะเน้นแล้วนะนะเวิร์นหากินไก่ปู
โอ้ย่า เออ
อันนี้ว้าวอันนี้
ไว้ตอนแรกให้ก้นนะคอยเด้อตาว่างงาน
ว้าวก็จะสิบ่เห็นเห็นแต่ห่างแวบๆอยู่
ตอนเช้าเนี่ยข้าโควัดบ่ได้ขึ้นด้วยพอมาครับข้าตัดแล้ว
ว้าวว้าวก๊อปปี้
นักค่ะ
ทางนี้ซ่อนกุ้งทางนี้หลายแนวพิลึกทางนั้นเอาควายกินน้ำหุ่น
เอออิ่มหน่อยตะแม่หนาวกว่านี้จะเยอะเนาะ
อันนั้นเขาเอาควายกินน้ำ โอ้โหโห ว้าวบอกกอบ อืมเสื้อกันยาว ปุ๊เจ้าของว้าวแต่ปุ่น บักไก่ๆพุ่ง ปุ่น ซ้อนมาซ้อนมาเลาะมาจนฮอดโหนองละเขาว่าว่าอยู่ทางโหเพิ่งพีนะมันทึมันหลายปะ ลองเบิ่งซ้อนทางลมบ่เสือบ่ทึไปเลย บาทสุดท้ายท้ายสุดอ่ากุ้งตัวเยอะอยู่ได้เนาะ
ถ่ายหิ้งคัก
เออ
ปาด
มันเป็นตัวนี้ไง
ตัวเยอะๆตัวเยอะๆให้ห้าพายมือละ
อืม มาสอนโดน
แม่ด้วนพอเห็นอยู่มีแต่ตัวเยอะๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ นี่สุดท้ายท้ายสุดสรุปแล้วก็ได้ซ้ำนี้แหละ
แต่เวลาโบโลนึงมาต้อนที่หลัง ได้เลยเติบได้หนู
ก็ได้หลายเติบ
มันฟูเลยเด้
พอก้อยอยู่พอได้ก้อยมือง่ายพี่น้อง
ตั้ง
ซ้ำนี้แหละสุดท้ายแล้วก็ได้
เหลือลูก
ได้ครบทุกอย่าง
เออมือเนี้ยโอ้ยมือเฮ็ดกินลูกวัดอีกนี่นะ
ทั้งป่า หอยและก็กุ้ง